เราย้อนไปดูกันก่อนนะคะว่าชาอีโบโซนาโรเนี่ยเป็นใครนะคะโบโซนาโรเนี่ยอายุ เจ็ดสิบ ปีแล้วนะคะเป็นอดีตประธานาธิบดีของบราซิล ชนะเลือกตั้งแล้วก็อยู่ในตำแหน่งในช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสอง จุดยืนของเขาเป็นยังไงนะคะเขาถูกเรียกว่าเป็นผู้นำขวาจัดประชานิยม มีจุดยืนที่ไม่สนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศ ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยบอกว่าการมีลูกสาวเนี่ยเป็นความอ่อนแอนะคะแล้วก็บอกว่าจะไม่จ่ายค่าแรงผู้หญิงเท่ากับผู้ชายโดยไปอ้างว่าผู้หญิงเนี่ยก็มีสิทธิแรงงานมากกว่าผู้ชาย นอกจากนี้เนี่ยเขายังต่อต้านเรื่องของความหลากหลายทางเพศนะคะไม่เอานโยบายปกป้องสิ่งแวดล้อมแล้วก็ ถึงกับเคยแสดงจุดยืนนะคะไม่เอาประชาธิปไตยด้วยบอกว่า เดินหน้าไปสู่ความเป็นเผด็จการกันเถอะนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่โบโซนาโรเคยแสดงจุดยืนออกมา แต่ทีนี้เนี่ยมันก็มีคนในบราซิลอีกจำนวนไม่น้อยนะคะที่ชื่นชอบ อดีตประธานาธิบดีโบโซนาโรนะคะเพราะว่าอีกด้านเนี่ยเขาก็มีการประกาศเรื่องของการปราบทุจริตปราบปรามอาชญากรรม ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นนักการเมืองที่มีคนชอบมากพอๆกับที่มีคนชังนะคะ โบโซนาโรเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทรัมป์นะคะตั้งแต่ช่วงที่ทรัมป์เป็นผู้นำสหรัฐในสมัยแรกแล้วพอชาอีโบโซนาโรเนี่ยหมดวาระในการเป็นประธานาธิบดีบราซิลนะคะเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็มีการเลือกตั้งใหม่อีกครั้งนะคะเลือกตั้งประธานาธิบดีแล้วก็โบโซนาโรเองเนี่ยก็ลงแข่งในการเลือกตั้งเช่นกันนะคะแข่งกับลูลาดาซิลวาซึ่งเป็นนักการเมืองฝ่ายซ้ายแล้วก็ลูลาเนี่ยก็ชนะไปนะคะได้เป็นประธานาธิบดีบราซิลคนปัจจุบัน แต่ทีนี้ในช่วงของการหาเสียงเนี่ย จาอีโบโซนาโรเขาก็เจอข้อกล่าวหาเรื่องของการพยายามที่จะล้มการเลือกตั้งด้วยการชวนทหารมาก่อรัฐประหาร แล้วก็พอแพ้เลือกตั้งเนี่ยก็เลยโดนดำเนินคดีนะคะเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะศาลสูงสุดของบราซิลเนี่ยก็ได้ตัดสินนะคะให้มีการสืบสวนทางอาญาต่ออดีตประธานาธิบดีโบโซนาโรพร้อมพวกอีกเจ็ดคนในข้อกล่าวหาพยายามก่อรัฐประหาร โดยระบุว่าในแผนดังกล่าวเนี่ยยังมีถึงการวางแผนนะคะที่จะลอบสังหารหรือว่าจับกุมลูลาดาซิลวาก่อนการสาบานตนรับตำแหน่งประธานาธิบดีเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมสองพันยี่สิบสามด้วยแต่ทีนี้ การรัฐประหารมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าลูล่าเนี่ยก็ได้สาบานตนเข้ารับตำแหน่งได้เมื่อหนึ่งมกราคมสองพันยี่สิบสามตามกำหนดนะคะเพราะอะไรมันถึงไม่เกิดขึ้นก็เพราะว่าโบโซนาโรเนี่ยไม่ได้รับการสนับสนุนที่มากพอจากบรรดาผู้บัญชาการเหล่าทัพในบราซิลนะคะโดยในสามเหล่าทัพเนี่ยทัพเรือทัพบกทัพอากาศมีเพียงผู้บัญชาการกองทัพเรือของบราซิลนะคะที่เอาด้วยกับแผนรัฐประหารของโบโซนาโร แต่อย่างไรก็ดีนะคะเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันยี่สิบสาม หรือก็คือ เจ็ด วันนะคะหลังจากที่ลูล่าเนี่ยสาบานตนรับตำแหน่งประธานาธิบดีแล้วปรากฏว่ามันก็มีเรื่องของจลาจลเกิดขึ้นนะคะผู้สนับสนุนโบโซนาโรหลายพันคนเนี่ยไปบุกบ้านพักประธานาธิบดีนะคะบุกอาคารรัฐสภาแล้วก็ศาลสูงสุด เจ้าหน้าที่ความมั่นคงเนี่ยจับกุมผู้ก่อเหตุไปได้นะคะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็มีคนเขาเอาไปเปรียบเทียบว่ามันคล้ายๆกับจลาจลบุกรัฐสภาในสหรัฐนะคะเมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่บรรดาผู้สนับสนุนทรัมป์เนี่ยได้บุกอาคารรัฐสภานะคะเพราะว่าไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งที่โจไบเดนชนะเลือกตั้งนะคะ ผู้พิพากษาเนี่ยบอกว่าโบโซนาโรเนี่ยยั่วยุให้ผู้สนับสนุนไปก่อเหตุจลาจลนะคะเพราะว่าหวังให้กองทัพเนี่ยเข้ามาแทรกแซงเข้ามารักษาระเบียบของประเทศแล้วก็นำเขาเนี่ยกลับสู่อำนาจ โดยระหว่างถูกดำเนินคดีนะคะโบโซนาโรเนี่ยถูกคุมขังในบ้านพักมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะเพราะว่าศาลเนี่ยก็เกรงว่าเขาจะหลบหนีเนื่องจากว่าตำรวจเนี่ยไปตรวจมือถือของชาอีโบโซนาโรนะคะแล้วก็พบหลักฐานที่บ่งชี้ว่าเขาเนี่ยมีแผนที่จะหนีไปลี้ภัยในอาร์เจนตินารวมถึงยังถูกกล่าวหานะคะว่าพยายามข่มขู่ผู้พิพากษาศาลฎีกาผ่านการที่ลูกชายของเขาเนี่ยเดินทางเยือนสหรัฐนะแล้วก็ไปโน้มน้าวทรัมป์ให้ใช้กำแพงภาษีกับบราซิล จนกระทั่งศาลเนี่ยมีคำตัดสินเมื่อวานนี้นะคะเป็นการตัดสินของศาลสูงสุดโดยคณะผู้พิพากษาเนี่ยมีทั้งหมดห้าคนก็ปรากฏว่าสี่ในห้าคนเนี่ยนะคะเขาตัดสินว่าชาอีโบโซนาโรเนี่ยมีความผิดในฐานที่เป็นผู้นำในการสมรู้ร่วมคิดเพื่อรักษาอำนาจของเขาเอาไว้หลังจากที่พ่ายแพ้เลือกตั้งปี สองพันยี่สิบสอง โดยถูกตัดสินว่ามีความผิดในห้าข้อหาด้วยกันนะคะได้แก่อะไรบ้างก็ได้แก่การสมคบคิดก่ออาชญากรรมโดยใช้อาวุธ การพยายามทำลายหลักนิติธรรมประชาธิปไตยพยายามก่อรัฐประหารการทำลายทรัพย์สินสาธารณะอย่างรุนแรงแล้วก็สร้างความเสียหายต่อแหล่งมรดกของประเทศที่ได้รับการคุ้มครอง รวมแล้วเนี่ยถูกตัดสินโทษจำคุก ยี่สิบเจ็ด ปี สาม เดือนนะคะ โบโซนาโรเนี่ยอายุ เจ็ดสิบ ปีนะคะซึ่งโทษ ยี่สิบเจ็ด ปี สาม เดือนเนี่ยมันก็อาจจะหมายความว่าอาจจะทำให้เขาต้องใช้ชีวิตบั้นปลายที่เหลืออยู่ในเรือนจำนะคะ นอกจากนี้เนี่ยศาลยังมีการตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะคะห้ามเขาลงสมัครรับเลือกตั้งไปจนถึงปี สองพันสามสิบสาม ทีนี้อดีตผู้นำบราซิลเนี่ยยังมีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์นะคะแต่รายงานระบุว่าโอกาสที่มันจะเกิดการพลิกคำตัดสินเนี่ยมันมีน้อยมากนะคะเพราะว่าผู้พิพากษาเนี่ยสี่ในห้าคนเลยนะคะที่ตัดสินว่าเขามีความผิดในครั้งนี้และก็กระบวนการอุทธรณ์เนี่ยมันจะไปสิ้นสุดลงก็คาดว่าจะเดือนตุลาคมหรือพฤศจิกายนปีนี้เนี่ยนะคะซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยศาลก็จะมีการตัดสินใจว่าจะให้นำตัวอดีตผู้นำบราซิลเนี่ยไปคุมขังเอาไว้ที่ไหน หลังจากที่ศาลมีคำพิพากษานะคะผู้สนับสนุนของโบโซนาโรเนี่ยก็แน่นอนนะคะแสดงความผิดหวังความเสียใจนะคะบอกว่าการตัดสินเนี่ยไม่เป็นธรรมแต่ว่าก็ยังมีชาวบราซิลอีกจำนวนหนึ่งนะคะที่ออกมาเฉลิมฉลองนะคะแสดงความดีใจ ส่วนชาอีโบโซนาโรเองนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เคยบอกว่าการดำเนินคดีต่อเขาเนี่ยเป็นความพยายามในการที่จะสกัดไม่ให้เขาลงเลือกตั้งประธานาธิบดีในปี สองพันยี่สิบหก แล้วก็ยังมีการเรียกนะคะการดำเนินคดีต่อเขาว่าเป็นการล่าแม่มดด้วย ซึ่งการที่โบโซนาโรบอกว่าการที่ตัวเขาถูกดำเนินคดีเนี่ยมันเป็นเหมือนการล่าแม่มดนะคะจริงๆเนี่ยทรัมป์นะคะในฐานะพันธมิตรของโบโซนาโรเนี่ยก็ใช้คำพูดในลักษณะเดียวกันเช่นกันนะคะบอกว่าการดำเนินคดีต่ออดีตผู้นำบราซิลเนี่ยเป็นการล่าแม่มดรวมถึงนะคะอย่างที่บอกก็คือย้อนกลับไปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยทรัมป์ยังเคยเอาเรื่องของการที่บราซิลดำเนินคดีกับโบโซนาโรเนี่ยเอามาเป็นข้ออ้างในการที่ขึ้นนะคะภาษีศุลกากรกับสินค้านำเข้าจากบราซิลเป็นร้อยละห้าสิบซึ่งไอ้ความเคลื่อนไหวเหล่านี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐแล้วก็บราซิลที่อยู่ภายใต้การนำของประธานาธิบดีลูลาเนี่ยมีความตึงเครียดค่ะ โดยเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะมีรายงานว่ากระทรวงการต่างประเทศบราซิลเนี่ยได้เรียกอุปทูตสหรัฐเข้าพบจากการออกแถลงการปกป้องโบโซนาโรแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทรัมป์ก็ได้ส่งจดหมายหาประธานาธิบดีลูลานะคะ เพื่อที่จะบอกว่าจะขึ้นภาษีบราซิลเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเป็นอัตราที่มากกว่าที่ทรัมป์ประกาศเอาไว้เมื่อ สอง เมษายนนะคะเพราะว่าตอน สอง เมษายนเนี่ยประกาศเอาไว้ว่าบราซิลเนี่ยจะโดนที่ร้อยละสิบเท่านั้นนะคะทรัมป์เนี่ยให้เหตุผลของการขู่ขึ้นกำแพงภาษีบราซิลในตอนนั้นเนี่ยบอกว่าเพราะมันเกี่ยวข้องกับการที่บราซิลปฏิบัติต่อชาอีโบโซนาโรอดีตประธานาธิบดีซึ่งในเวลานั้นเนี่ยก็คือกำลังเผชิญการไต่สวนในข้อหาพยายามก่อรัฐประหารอยู่ โดยทรัมป์บอกในจดหมายนะคะว่าการไต่สวนเนี่ยมันไม่ควรเกิดขึ้นเป็นการล่าแม่มดที่ควรจะยุติลงทันที ทรัมป์เนี่ยยังกล่าวหาด้วยนะคะว่าบราซิลเนี่ยโจมตีการเลือกตั้งที่เสรี โจมตีเสรีภาพในการพูดของชาวอเมริกัน แล้วก็มีคำสั่งที่มันไม่ชอบด้วยกฎหมายในการเซ็นเซอร์แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของสหรัฐ นอกจากนี้เนี่ยทรัมป์ก็ยังได้มีการสั่งการนะให้ผู้แทนการค้าของสหรัฐเนี่ยเปิดการสอบสวนบราซิลเรื่องของการปฏิบัติทางการค้าที่ไม่เป็นธรรมด้วย ซึ่งก็หมายความว่าจากการสอบสวนนะหากมีผลออกมาแล้วเนี่ยอัตราภาษีนำเข้าสินค้าจากบราซิลเนี่ยมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นได้อีกนะคะหลังจากที่มีการสอบสวน แล้วก็ทรัมป์เนี่ยก็ยังบอกด้วยนะคะในตอนนั้นเนี่ยบอกว่าโบโซนาโรเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนซื่อสัตย์ที่ถูกกลั่นแกล้งแล้วก็มีการส่งสัญญาณจะลงโทษบราซิลต่อด้วยมาตรการภาษีเราลองย้อนไปฟังเสียงทรัมป์กันค่ะ
President Bolsonaro is a good man. I've gotten to know a lot of prime ministers and presidents and kings and queens. And I know him, and I'm pretty good at this. President Bolsonaro is not a dishonest man. He loves the people of Brazil. He fought hard for the people of Brazil. He negotiated trade deals against me for the people of Brazil, and he was very tough. And he was tough because he, he wanted to do a good deal for his country. He was not a dishonest man. And I believe it's a witch hunt, and it shouldn't be happening.
และการที่ทรัมป์เอาเรื่องของกำแพงภาษีมาขู่นะคะให้บราซิลเนี่ยหยุดดำเนินคดีกับโบโซนาโรนะคะก็ทำให้ประธานาธิบดีลูล่านะคะซึ่งเป็นผู้นำคนปัจจุบันของบราซิลแล้วก็เป็นคู่แข่งทางการเมืองกับโบโซนาโรเนี่ยวิจารณ์ทรัมป์อย่างรุนแรงเช่นกันนะคะลูล่าเนี่ยบอกว่าบราซิลเองเนี่ยก็มีกฎหมายของตัวเองนะคะมีชาวบราซิลเป็นเจ้าของประเทศแล้วก็บอกว่าให้ทรัมป์เนี่ยยุ่งกับเรื่องของตัวเองก็พอนะคะไม่ต้องมายุ่งเรื่องของบราซิลแล้วก็ย้อนไปในช่วงของการประชุมบริกส์นะคะที่บราซิลเป็นเจ้าภาพเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยลูล่าก็ออกมาโต้นะคะบอกบอกว่าโลกเนี่ยไม่ต้องการจักรพรรดิแล้วแล้วถ้าทรัมป์เนี่ยคิดว่าเก็บภาษีได้ประเทศอื่นๆเนี่ยเขาก็เก็บภาษีกับสหรัฐได้เหมือนกันนะคะแล้วก็บอกว่าสหรัฐเนี่ยไม่เพียงแต่บูลลี่โลกนะคะในเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวแต่ว่ายังมีการใช้อำนาจบาตรใหญ่ด้านการทหารด้วยเช่นกรณีของสงครามในกาซา ส่วนทรัมป์เนี่ยก็โพสต์บน Truth Social นะคะมีการขู่ด้วยนะคะตอนนั้นขู่ว่าประเทศไหนก็ตามที่สนับสนุนนโยบายต่อต้านอเมริกาของ บริกส์ เนี่ยก็จะเจอกับการเก็บภาษีศุลกากรเพิ่มอีกร้อยละสิบโดยไม่มีข้อยกเว้นในนโยบายนี้ก็เอาเป็นว่ามันกลายเป็นวิวาทะเดือดนะคะระหว่างทรัมป์แล้วก็ประธานาธิบดีลูลาของบราซิล ซึ่งล่าสุดนะคะหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยศาลบราซิลพิพากษาจำคุกโบโซนาโร ยี่สิบเจ็ด ปี สาม เดือน จากการวางแผนก่อรัฐประหารนะคะ ทรัมป์นะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่คนสำคัญในรัฐบาลสหรัฐเนี่ยก็ออกมาแสดงความไม่พอใจนะคะ โดยทรัมป์เนี่ยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวบอกว่ารู้สึกประหลาดใจมากกับคำตัดสินนี้นะคะ บอกว่าเขาเนี่ยรู้จักโบโซนาโรเป็นอย่างดี โบโซนาโรเนี่ยเป็นผู้นำที่ดีเป็นคนดี แต่ก็ไม่ได้บอกนะคะว่าจะมีการดำเนินมาตรการ คว่ำบาตรหรือมาตรการลงโทษอะไรเพิ่มเติมต่อบราซิลหรือไม่จากเรื่องนี้เราไปฟังเสียงทรัมป์กันค่ะ
Are you thinking further sanctions to Brazil because of this Bolsonaro?
Well, I watched that trial. I know him pretty well. Uh, foreign leader. He was a good, I thought he was a good president of Brazil. And it's very surprising that that could happen. That's very much like they tried to do with me, but they didn't get away with it at all. But, uh, I can only say this. I knew him as president of Brazil. He was a good man, and I don't see that happening.
ส่วนมาโค รูบิโอ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนะคะ ก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน X กล่าวหาผู้พิพากษาศาลศาลสูงสุดบราซิลเนี่ยบอกว่าตัดสินอย่างไม่เป็นธรรมในการจำคุกโบโซนาโร และสหรัฐเนี่ยจะตอบโต้การล่าแม่มดครั้งนี้อย่างที่สมควรได้รับนะคะ